Euro Focus ใน อี พี ที่ เจ็ด นะครับ มาพูดถึงหลังเกมในกลุ่ม A นะครับ หลังจากลงแข่งขันไปแล้ว สอง นัดทั้ง สี่ ทีมครับ ที่ต้องชื่นชมคืออิตาลีนะครับ สอง นัดพวกเขาเก็บชัยชนะได้รวดเลยครับ นั่นคือ หก คะแนนเต็มก็การันตีเข้าสู่รอบ สิบหก ทีม หรือว่ารอบน็อกเอาท์เป็นทีมแรกในทัวร์นาเมนต์นี้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ขณะที่ทางฝั่งของเวลเองก็มี สี่ คะแนนครับจากการลงเล่น สอง นัด ผลงานเมื่อคืนนี้ในการเอาชนะตุรกีก็ทำให้พวกเขานั้นมีโอกาสจะผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์สูงทีเดียวนะครับ พูดถึงทีมชาติอิตาลีกันก่อนนะครับ อิตาลีเมื่อวานที่เอาชนะสวิตเซอร์แลนด์ไปได้ สามประตูต่อศูนย์นะครับ ผู้เล่นที่โดดเด่นที่สุดก็ต้องยกให้มานูเอล ลูกาเตลลี่นะครับ มิดฟิลด์วัย ยี่สิบสาม ปีจากซัสซัวโลที่ยิงไป สอง ประตู แล้วก็มีประตูปิดท้ายอีก หนึ่ง ลูกนะครับของทางฝั่งอิตาลีครับ จากทางด้านของอิมโมบิเล่ก็ทำให้อิตาลีนั้นเก็บชัยชนะ สามศูนย์ ทั้ง สอง นัดเลยครับ นอกจากนี้ครับสถิติที่น่าสนใจคืออิตาลีนั้นเป็นทีมที่มีโอกาสยิงประตูเยอะที่สุดนะครับ สามสิบเจ็ด ครั้งจาก สอง เกมครับ ยิงตรงกรอบถึง สิบเอ็ด แล้วก็ออกนอกกรอบไป สิบแปด ครั้ง อิตาลีนี่เป็นยุคที่เกมรุกของพวกเขาดูจะโดดเด่นอย่างมากนะครับ แต่ผมได้เขียนบอกไปแล้วในเพจทดเวลาแล้วก็รวมถึงสปอร์ตบาร์ว่าจริงๆแล้วอิตาลีเนี่ยพื้นฐานก็คือเกมรับ แต่ว่าเขาเปลี่ยนเกมรับจากรับในแดนตัวเอง เป็นการรับในแดนบน การรับในแดนบนก็คือการ pressing สูงนั่นเองนะครับ การเล่นเกมรับแบบนี้เท่ากับว่าเปิดโอกาสให้ทีมได้เล่นเกมรุกโจมตีอย่างรวดเร็วเมื่อคู่ต่อสู้นั้นเสียบอลในแดนของตัวเอง อิตาลีของโรเบโต มันชินีใช้แบบนี้ สอง เกมเลยครับ และแน่นอนครับ ทั้งตุรกีและสวิตเซอร์แลนด์เจอการ pressing แบบนี้ทำเอาไปไม่เป็นเลยครับทำให้อิตาลีนั้นโชว์ผลงานได้อย่างสุดยอดครับ สอง นัดในทัวร์นาเมนต์นี้ยิงไป หก ประตูและไม่เสียประตูเลย หนทางต่อไปของอิตาลีในการเข้าสู่รอบน็อกเอาท์นะครับ ถ้าพวกเขาเข้าเป็นอันดับที่ หนึ่ง ในกลุ่ม A จะไปรอเจออันดับที่ สอง ในกลุ่ม C ซึ่งจะแข่งกันที่ลอนดอนนะครับ ในทิศทางแบบนี้ อันดับที่ สอง ในกลุ่ม C ดูจากการคาดการณ์แล้วเนี่ยก็ไม่หนักเท่าไหร่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นออสเตรีย ยูเครน หรือว่านอร์ทมาซิโดเนีย อิตาลีเข้าไปถือว่างานค่อนข้างจะเบาเลยครับ และก็ผมเชื่อว่ามันไม่น่าจะมีการพลิกล็อกที่อิตาลีจะหลุดไปเป็นอันดับที่ สอง ของกลุ่ม หรือจะเป็นอันดับ สาม ที่ดีที่สุด อิตาลีน่าจะเข้าป้ายด้วยอันดับที่ หนึ่ง ของกลุ่มอย่างแน่นอนนะครับ ขณะที่อันดับที่ สอง ของกลุ่มยังคงต้องลุ้นกันสักเล็กน้อยนะครับ เวลที่มี สี่ คะแนนเองไม่ใช่ว่าจะสบายใจนะครับ เกมนัดหน้าพวกเขาเจอกับอิตาลี ถ้าหากว่าแพ้เยอะขึ้นมา แล้วผลการแข่งขันคู่สวิตเซอร์แลนด์ไปถล่มตุรกีเข้ามา แบบนี้นี่เวลมีโอกาสจะหลุดไปสู่อันดับที่ สาม ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลยังคงต้องลุ้น แต่ที่ลุ้นหนักที่สุดก็ต้องเป็นตุรกีแหละครับ พวกเขาจำเป็นต้องเก็บ สาม คะแนน แล้วก็ไปลุ้นอันดับ สาม ที่ดีที่สุด ซึ่งว่ากันตามตรงนั้นลุ้นยากแน่ๆครับ ส่วนสวิตเซอร์แลนด์เอง พวกเขา นัดสุดท้ายจำเป็นต้องชนะเท่านั้นเพื่อจะลุ้นไปเป็นอันดับสามที่ดีที่สุดหรือมีโอกาสเป็นอันดับที่สองของกลุ่ม นี่คือเกมการแข่งขันใน กลุ่ม A นะครับที่จบไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยสองนัดด้วยกันยังเหลือนัดสุดท้ายซึ่งก็จะต้องลงแข่งพร้อมกันนะครับทั้งสองคู่ในนัดสุดท้ายของกลุ่ม A นะครับซึ่งก็จะลงแข่งขันกันในวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนที่จะถึงนี้นะครับ กลับมาติดตาม Euro Focus ได้ใหม่นะครับทางเพจของ Sport Bar นะครับ อี พี นี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ